วันนี้นกแอร์ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวคลัสเตอร์อันดามันนะคะนำทีมสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและก็ผู้สื่อมวลชนทุกท่านนะคะไปเยี่ยมชมและศึกษาดูงานที่เฉิงตูนะคะก็ตอนนี้อากาศเฉิงตูก็กำลังดีนะคะจังหวัดที่เราจะไปนะคะ ของเขตคลัสเตอร์อันดามันก็มีระนองภูเก็ตพังงาและก็กระบี่นะคะร่วมทริปของเราก็ประมาณเกือบ40ท่านนะคะ
A few moments later.
ขอบคุณนกแอร์นะคะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านผอ.สวทครับวันนี้
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกทริปหนึ่งค่ะที่จะได้ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวระหว่างภูเก็ตกับเฉิงตูอะค่ะก็ถือว่าถ้าทริปนี้ผ่านไปคิดว่ามีนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยที่ภูเก็ตมากขึ้นรวมถึงทางภูเก็ตเราก็คงจะได้ไปเที่ยวที่เฉิงตูมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่เจเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะเหมือนแบบเฉิงตูกับภูเก็ตเปิดประตูเข้าหากันก็จะได้เชื่อมต่อกันหลายเรื่องนะคะเรื่องการท่องเที่ยวอย่างเราเองเป็นสื่อค่ะเราก็จะได้ดูว่าเอ้ยโควิดผ่านไปแล้วเฉิงตูเนี่ยเขามีภาพลักษณ์ใหม่ๆอะไรบ้างนะคะขณะเดียวกันถ้าเขามาเที่ยวที่ประเทศเราเขาก็คงจะรู้สึกว่าอยากมาค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆที่ภูเก็ตค่ะ สวัสดีค่ะ เจค่ะสาวิดายานโกมุตนะคะ ที่นี่ภูเก็ต X กับภูเก็ตไทม์นะคะ เราไม่ได้อยู่ที่ภูเก็ตค่ะ แต่ว่าเราพาทุกท่านมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่นะคะ มาเปิดโลกการท่องเที่ยวค่ะ เชื่อมต่อระหว่างภูเก็ตกับเฉิงตูนะคะ ทริปนี้เราจะมาไม่ได้เลยนะคะ ถ้าขาดคนสำคัญค่ะ อย่างคุณวิรินตราประภากิจยศพัฒน์นะคะ เธอเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคลัสเตอร์อันดามัน แล้วก็เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตด้วยนะคะพี่แอดนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันแรกเลยนะคะ ที่พวกเราได้มา เที่ยวกันแบบจริงจังแล้วก็คือสวยมากนะคะ นี่มีแบบถ่ายภาพสวยงามด้วยนะคะ โอเคโอเคนะคะอ่ะมาคุยกับคุณแม่ของทริปนี้กันดีกว่าพี่แอดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ต้องขอบคุณพี่แอดมากเลยนะคะ ที่จับมือกับสายการบินอย่างนกแอร์พาพวกเรามาเที่ยวนะคะ อยากให้พี่แอดเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าทำไมต้องเป็นเฉิงตู
ค่ะ อืม
เกิดขึ้นได้อย่างไร
คือว่าจริงๆแล้วอุทยานจิ๋วไจ้โกวเนี่ยค่ะเฉิงตูนะเป็นเมืองในฝันของหลายๆท่านอยากจะมานะคะก็เลยจับมือกับนกแอร์และสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวคลัสเตอร์อันดามันพาทีมงานและก็สื่อมวลชนมาเที่ยวเฉิงตูนะคะอยากให้คนไทยอะค่ะมาดูเฉิงตูว่าเฉิงตูเป็นยังไงน่าเที่ยวแบบไหนธรรมชาติของเขามีเยอะแยะมากมายเลยนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษของนกแอร์ด้วยนะ
ค่ะ น่าสนใจมาก
แล้วอยากได้ทริปแบบนี้ดีๆแบบนี้โทรมาหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะคะเดี๋ยวเราจะจัดทริปดีๆแบบนี้
ค่ะ ดี
ให้กับคนภูเก็ตเลยให้กับอันดามันเลย
กำลังจะบอกพี่แอดเลยว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่แค่จองตั๋วอย่างเดียวแต่ว่าอยากจะมีทริปแบบนี้ค่ะพี่แอดก็ทำให้ได้ใช่ไหมคะ
อืม ได้ค่ะทำให้ได้เลยค่ะในราคาพิเศษมากๆ
ชอบไหมคะชอบไหม
ชอบค่ะ